ก่อนไปรับชมคลิปนะครับสำหรับใครที่ มีการตลาดทาง TikTok อยู่แล้วนะครับแล้วต้องการหา Account TikTok สำหรับทำสายเทานะครับช่องลาวช่องกัมพูชาช่องอินโดนีเซียช่องเวียดนามนะครับใครที่กำลังหาช่องเนี่ย ก็สามารถซื้อช่องกับผมได้ทาง LINE แอดด้านล่างได้เลยนะครับผม
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆชาวการตลาด Big P ทุกคนครับผมวันนี้ผมก็จะมา แนะนำการตลาดที่กำลังมาแรงนะตอนนี้นะครับเป็นการตลาดทาง TikTok นะครับผม นี่นะครับเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับในการไลฟ์นะครับบินค่อนข้างยากนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ชื่อเรียกคือช่อง Hack TikTok นะครับ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับทักมาถามผมได้นะครับผมสอน เป็นมีสูตรยิงแอดนะครับมีสูตรแถมช่อง TikTok แล้วก็แถม Account สำหรับยิงแอดนะครับผมนะ ก็มีเพื่อนๆที่เรียนกับผมไปแล้วนะครับแล้วก็ลองไปใช้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ทักผมมาได้ทาง LINE แอดนะครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากครับสำหรับ เพื่อนๆใครที่เข้า TikTok บ่อยๆเนี่ย จะเห็นบ่อยนะครับจะเห็นขึ้นเยอะมากเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย คนกำลังสนใจทำการตลาดทาง TikTok นะครับแล้วก็ ปังมากๆนะครับคนเข้าเยอะมากๆนะครับ โอเคครับอย่าลืมแอด LINE แอด ด้านบนมานะครับผมหรือว่าใต้คำอธิบายได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ